สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้า เคยสัญญากันไว้มาพ้อกันใหม่นะ
ได้ครับได้แล้ว
อย่าซ่า ไอ้เนี่ย
ถ้าได้ง่ายๆมันบ่แสบกับพี่น้อง
มันต้องให้เลือดมันสูบฉีดนิดหน่อย
ต่อไปนี้พี่น้องจะได้พบพ้อ หนุ่มหน้ามนคนอินดี้ ปอนห้วยพระบางค้อวัง ผีบ้ามักม่วน
สวัสดีครับ ผมปอนห้วยพระบางค้อวัง มื้อนี้ทีมมากับทีมงานผีบ้ามักม่วนด้วยครับ
ผีบ้ามักม่วน
ครับ
ผีบ้ามักม่วน
มาต้มไก่อยู่บ้านม่อนครับบ้านทีมงานถ่ายคลิปน้องกันครับ มื้อนี้จะมา ต้มไก่แบบอินดี้ครับพี่น้อง เราลอง ม่วนมันฮาขี้แตกแน่นอนขี้แตกแน่นอน
เป็นเวลา3 ปีละเดนอลาที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพ้อกันใหม่ ตั้งแต่งานบุญบั้งไฟอยู่ค้อวังยังจำได้เจ้ากับอ้ายนั่งเบิ่งบั้งไฟนำกัน บ่ฮู้ว่าโดนปานใดสิได้พ้อกัน ฮู้แต่ว่าคิดฮอดเจ้าจนหัวใจ อยากจะแต่งคำมาแต่งเว้า กัน ไปบ้านให้บอกว่าเฮาเป็นแฟน ตอนบั้งไฟแตก ว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแล่น ไฟไปนำกันตบตาใต้ห่มไม้หัวใจอ้ายไหวหวั่นอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์ แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้า เคยสัญญากันไว้มาพ้อกันใหม่ผ่านบั้งไฟหม่องเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสแน่เด้อลองไปที่เจอต้องเศร้าองศาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถนคิดฮอดกันบ่อยากให้พี่น้องฟังให้ม่วนมันจังมันคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน ตอนบั้งไฟแตกสุดแตกว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแล่นรถไฟไปนำกันสบตาใต้ห่มไม้หัวใจอ้ายไหวหวั่นอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์ แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า
ให้เรามาครับ รับระดับ รับแล้ว
สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่า
ไปไปไป อะไรกันเลย
เจ้าเคยสัญญากันไว้มาพ้อกันใหม่นะผ่านบั้งไฟหม่องเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามา เป็นแฟนให้มีโอกาสแน่เด้อโลกไทยที่เจอต้องเศร้าอุตาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้า
ก็ได้ก็ได้เพื่อนครับ
จับไป
เราเตะยาวลูกมัน เราเตะยาวลูกมัน
มีโอกาสที่บ่ที่ได้มาพอกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือ
ดูคนกันนี่ไง
เดี๋ยวผมมาตีเขา
กันไว้มาพอกันไหมนะผ่านบั้งไฟมองเก่าเห็นสิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสได้เด้อโลกไทยที่เจอต้องเศร้าอุตาให้บุญบั้งไฟ
เราฟันมาลักไก่เขา สวัสดีครับ ตำข้างนอกกันบอก ไม่เอามาข้างนอกมาข้างนอก
ไปรับ
คงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้ง
รับมันเข้าไป
นำอาย
มันก็ออกมาใส่มา
ไปกล่อง
นั่นนั่น เจ้า
ไม่มันนี่
เข้าไป
เลยเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่
นั่นนั่นนั่น
ไปทำมันก็
นี่ ไหนบัด เป็นลังข้าวก่อน
พี่อยู่ข้างหลังค่ะ
ว้า
นั่นไปแล้ว
ไหนตัวนี้บอกข้ากลางตัวนี้เออตัวนี้ละ
ดักตรงนี้ บอกว่า บอกว่าคุณจะดักตรงนี้มึงบ่มีของไปกันเลยกัน
เป็นเวลา3 ปีแล้วเด้น้อง
มันจะกระโดดดิย่างเข้าไป
ที่เฮาว่า
ปันขึ้นล่างห้าจ่อยบัด อู้ไม่จะสูงเลยบัดอุ้ย ไม่ได้ใส่บันไดขึ้นมานอกบัด
นี่ลงมาพี่แล้ว
แล้วครับไปแล้ว
อย่าซ่า
ได้แล้วบอก
ไอ้เนี่ย
ถ้าได้ยังไงมันบ่แสบกับพี่น้อง
ต้องให้เลือดมันสูบฉีดนิดหน่อย
สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพอกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้าเคยสัญญากันไว้มาพอกันไหมผ่านบั้งไฟมองเก่าเมื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสได้เด้อโลกไทยที่เจอต้องเศร้าตาให้บุญ กาดคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน ตอนบั้งไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแลนลบบั้งไฟไปนำกันสบตาไต่ห่มใหม่หัวใจอ้ายไหวหวั่นอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์ แต่ก็ยัง
วิไลห้วยพระบางค้อวังครับพี่น้อง ทีมงานของผมเองตัวตลกของผมครับขาดบ่ได้ครับคลิปใดบ่มี
เพิ่นเนี่ยบ่ม่วนบ่มันบ่มา
เฮ้ยอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งมันเดียวอยู่มันเดียวอยู่เฮ้ยอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งมันเดียวอยู่มันเดียวอยู่
ว่าโอ้ยโอ้ยตาย
เอาไว้ก็ได้ไปก็ ตัวตลกของทีมงานครับพี่น้องอย่าเพิ่งกินมันให้สุก
โอ้ย พ่อละโอ้ย
ตะขาดเพิ่นเนี่ยบ่คลิป บ่ม่วนบ่มันเลยครับพี่น้อง
โอ้ยตายเลย
จวดบ่ อีอยากมาหาเห็ดไปเลยเนาะ คลิปสีโดนเลี้ยงมาเนี่ย มาเลี้ยงดอกแดงเลย โอ้ย พี่น้องครับย่างไก่ครับพี่น้อง ย่างแบบเซียนครับพี่น้องเอาใส่พันขาครับ วิไลหวยพระบางครับพี่น้องทีมงานผีบ้ามักม่วน เฮ็ดได้เบิดซุแนวครับพี่น้องหัวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่น้องหัวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวันศุกร์
ว่า โอ้ย
โอ้ยดอก
โอ้ย
สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้าเคยสัญญากันไว้มาพ้อกันไม่น่าทานบังไฟมองเก่า
โอ้ ย พอแล้ว
เฮ้ย
พอ
พอแล้วว่ะเมื่อยแล้วว่ะ
โอ้ย มันร้อน ลงมือ
ไปฟังเพลงเต็มครับพี่น้อง
โอ้ย
สัญญาหน้าฐาน ของบ่าวรุ่งอีสานมักม่วนครับ อันนี้ครับกับแก้มย่างใส่ย่างหัวครับพี่น้องแล้ว อย่าสับมือเด้ออย่าสับมือเด้ออย่าสับมือเด้อมือเบาดิ ครับมื้อนี้เขาก็มีเมนูหลายอย่างครับมีต้มไก่แล้วก็ยำครับพี่น้อง แม่ครัวมาจากกันทรลักษ์โดยตรงเลยครับ ผู้จัดการส่วนตัวผมของผมเองครับนี่ ถ้าบ่แซ่บไปหาหมอครับ แซ่บอยู่ดอกแซ่บอยู่แซ่บอยู่ดอกแซ่บอยู่ เมนูมื้อนี้ก็มีก้อยบักหอยต้มไก่แล้วก็ยำครับพี่น้อง คลิปนี้ครับบ่ยาวครับบ่สั้นๆครับ
สั่นตัวเพราะว่าต้มไก่กับสั่นนั่น
สั้นแบบเน้นห้าครับพี่น้อง ถ้า คลิปหน้าเดี๋ยวยาวกว่านี้แล้วก็ห้าความพี่น้องคลิปหน้าสิเป็นหยังรอติดตามครับ
ทิพนาบ่ไล่จับกบ
คลิปหน้าสิครับจบจับคลิปหน้าสิครับจบจับกบจับกบ
เออ เออ
จับกบบ่
เออจับกบ
ว่าซั่นเดี๋ยว
อืม
จับกบบ่
เออโอเค
เดี๋ยวเบิ่งกัน จับกบ ลุยกี่ต้มไหมเนาะเก็บกี่ต้มเลยลงทุน
บ่ บ่ลุยดอกมันเต้นเนี่ยคุบเอาแบบนั้นนะ โอเคนะ พอแล้วเจ๊ เปิดปิดสาก
ยี่ไล่หอยพระบางขอว่างครับพี่น้อง วันนี้มวนแน่ครับ
เปิดไฟ
มวนแน่ครับมา
เฮ้
ไปอันนั้น ไว้คุกไก่ให้พี่น้องเอ้ยหัวซักหัวขวบไว้คุกไก่ให้พี่น้องเอ้ยหัวซักหัวขวบ
วันนี้มวนแน่ครับมาบ้านมวน มวนแน่สามารถ ฝากติดตามแล้วผมที่สั่งส่องไมค์ครับคือว่าทาง YouTube ผีบ้ามักม่วนครับ
บางมวนครับ
ต้องทำอะไรต้องเก็ต
มากันกดติดตามกดแชร์นำเลยครับก็ ติดตามเราส่งคลิปใหม่ไปเรื่อยครับ ที่นี่
พอแล้วพอแล้ว
กินลงมาดู
พอแล้วเอ้ยพอแล้วพอแล้วอ่อนแล้วอ่อนแล้วพอแล้ว ใจคักนี่หรอก ตายอย่างนี้เอาเยอะแป้ง
สำหรับคลิปนี้ผมยังไรครับ
บ่
เอายก
โอ้ย
ยก
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
จวด
จวดจวด
นี่ละ ตอนนี้ผมมักหนวดให้ครับเข้าไป
สุดยอดของลำตัวและหัวหาง แค่นี้มองว่า ได้ทำซิมในลูก ปล่อยเลย
เอากำลังจะเต้น
เราไม่ได้ครับ เอาเราครับ
ผมเราขาวเนี่ยผม
ตัวกินก้อยกันหนักไปนี่
เอาแล้ว
ลุงอยู่ไหนลุง ลุงอยู่ไหนลุง
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
มันหนักปวดมันเป็นไงปวด
โอ้โหนี่ไม่มีหาเลย
ออกมัน
มีแต่อีกหัง มาแล้ว อย่าเฝ้าเมาตั้งสติ
ว่า
ไอ้ให้มันไหลลงท้องไอ้ไป อย่าแวะอย่าเลี้ยว
บ่เลี้ยวดอก
มันไหลก็ลงท้องลงไปอย่าแวะอย่าเลี้ยว
ไอ้ไปซื่อๆหรอก
ไม่ต้องอาย
มัน
แข็งนี่อ่อน
แข็งให้กว่า
แจ้งก็เลือกมันแจ้งก็เลือกของมันแจ้ง
คอยบักมืด
มักมืดหมอนี่เปิดผาเขาจะไปมักมืด
โอ้ยมืดแห้งเนาะ
มืดแล้วเปิดผา
บ่มักมืดแห้ง
บางๆกินไปนานๆ เอา ถ่ายไปสิไปลงจังโอ้โห
ครับถ้าเบิ้งครับผมจะลงคลิปมือครับถ้าเบิ้งครับ
โอ้ยคนลิ้นให้เป็นคนหูใจเป็นคนไข่คนเก่าแต่ได้ดังเลย จะ สิเมากูเก่าแต่นอกบัดนี้ มึงอย่าเบียอย่าลูกเอ้ยลงต่อลงใส่เนี่ยอย่าเบียอย่าเหลียวเงี้ยเนื้อเนื้อ
บ่เลี้ยวหรอก เอาเงี้ย เอาเงี้ยนั่งเนี่ยบ่เลี้ยวหรอก
มัว บ้านหนึ่งเมืองหนึ่งมันก็มีของแปลกๆตัว มันจะมีแปลกๆไม่เบิ่งให้ส้ม คันคำโบราณโบราณเขาก็บ่มีดอกเขาก็มีแต่แค่ว่า โอ้เห็นของแปลกๆแล้วคอยเงิดคอยเงิดนี่แหละมันว่า อ๋อแม่ผมนี่มักสนุก
เฮ้ย
รักสนุก
เออ
แล้วมักมวน
แม่นบอก
คอยกับมักม่วนขึ้นเลย
มันเทศมันมือเสือต้มใส่เกลือแล้วกินเล่นมันเขาว่ามันเทศมันมือเสือต้มใส่เกลือแล้วกินเล่นมัน แกงส้มใส่มะละกอแกงคั่วนั้นน้องก็ต้องใส่มากัน เห็นบ่
ครับ
โอ้ย
โอ้ยเห็นยังไงสัตว์ เป็นตาเงินแล้วค่อยมาเป็นตาเงิน เป็นตาเงินแล้วค่อยมาเป็นตาเงิน ค่อยละสิเงินแล้วถ้าค่อยเป็นบ่าวไปกอดผู้สาวแล้วเขาฝืดเขาฝืดตักตักตะละละตักตัก
ผีบ้ามักม่วน
มันมี ของสนุกสนาน
ไปม่อน
นี่ยังขนาดน้
น้ำเปล่า
มื้อนี้ก็ได้ของฝากครับพี่น้องกัน
พอแล้วพอแล้ว
หนังวัวครับพี่น้องหนังวัวตอนบางไงเลย
หนังสร้างครับผม
หนังสร้าง
สร้าง ผมไปยังไงหนังสร้าง
หนังสร้างเหรอ
มันต้องมัน สร้างตกลมบ่ สร้างตกลมสร้างตกลมมันไปจับคืนกันเลยจับปาดเราเลย เดี๋ยวก็เดี๋ยวอันนั้นเอาพักให้นั่นพัก พี่บ่าวมัน
พี่บอกมักข่าว มักข่าวเลย พี่บอกมักข่าว พี่จบพอแล้ว
ไปคัดโอ้ย
พอแล้ว